สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชมสุวรรณภูมิด่างนะ ต้นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 750 บาทนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไม้ตระกูลอโกลนีมานะ สามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะ อันนี้นะ ต้นนี้นะคะ น่ารักปุ๊กปิ๊กลายจัดมากๆนะ สุวรรณภูมิด่างนะคะ 750 บาท ใครชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะ กดฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะ ดูดิ สวยมากนะทุกคน ใครชอบนะคะ ทักไลน์มาได้เลย สวยมากด่างแบบด่างเจิดจรัสพิพัฒน์มงคลมากนะคะ ให้ดูสองใบล่าง สวยเวอร์ อ่ะ เดี๋ยวทิ้งไลน์เอาไว้นะ เป็นไม้อยู่ในตระกูลอโกลนีมานะคะ